สวัสดีครับภาพประกวดหมายเลขสองร้อยสิบห้าครับ เราดูนะเราเห็นว่ามีเส้นเล็กๆเนี่ยคือจริงๆภาพมีลักษณะการแตกลายนะครับปริแตกแบบบางๆนะครับทำให้มีความสวยแบบหนึ่งคือเวลาจะดูดูไม่ถึงขนาดเงามัน นะครับแล้วก็ไม่ได้ด้านเกินนะครับก็ถือว่ามีความสวยนะครับ บริเวณกรอบกระจกลงบริเวณนี้นะครับตัดซุ้มหักมุมนี่สุโขทัยกำแพงเพชรแบบชัดเจนนะครับเกศทะลุแบบผ้าซุ้มนะครับฐานเขียงก็ชัดเจนครับเวลาเราดูนะฮะ ผิวเนี่ยเราจะดูสวยก็คือดูเหมือนกับขาวด้านนะครับ นะแล้วก็เห็นแข้งสันชัดเจนนะครับ ลักษณะของกรอบเส้นด้ายมีนะครับเป็นลักษณะพระสมเด็จยุคปลายแล้วนะครับด้านหลังนะครับเนี่ยมีแสดงความหนึกนะครับ แม้ว่าจะเป็นเส้นดูคล้ายๆกับ รอยของนะครับกาบหมากและรอยปริแตกด้านข้างก็สวยงามครับ เราเห็นได้ว่าพระนะครับเนื้อขาวนะครับแล้วก็ มีรอยหดเหี่ยวเห็นไหมปริเยอะมากนะครับเนี่ย คือเป็นลักษณะรอย ปริแยกที่มาจากการหดตัวของเนื้อนะครับนั่นคือธรรมชาติที่สวยงามนะครับนี่นะครับ นะครับดูแล้วเป็นคลื่นเลยนะครับ แล้วก็แข้งสันเนี่ยชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยรอยร่องรอยนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นลักษณะผิวสังขยานะครับนี่ผิวสังขยาเลยนะครับ เราเห็นได้ว่าเห็นไหมครับเนี่ย ถือว่าเป็นธรรมชาติที่สวยงามนะครับแล้วก็เป็นทั้งองค์นะครับเป็นทั้งองค์ไปจนซุ้มเลยนะครับเนี่ยให้ดูละเอียดนะครับเนี่ยแล้วก็มีความเงามันอยู่แต่อาจจะไม่เยอะนะครับด้วยรอยปริเนี่ยทำให้ดูรู้สึกขาวด้านแล้วก็สวยงามนะครับ